อ่านจากหนังสือพระเจ้าที่เกลัง เรื่องราวของพระองค์ในสิงคโปร์ ย่านโคมแดง สงวนลิขสิทธิ์โดยบ้านใบมะกอก ผู้แต่ง เดบบี้จาง และตันเลเล้ง แปลโดยพัชรา ลาสกี้ อ่านโดยนิชนันท์แสงดี บทที่เจ็ด ดิว สาวประเภทสอง เช้าวันหนึ่ง ฉันได้รับข้อความจากดิว สาวประเภทสอง ว่าแม่ของเธอกำลังจะตาย พ่อโทรหาฉันให้กลับบ้าน เพื่อพบแม่เป็นครั้งสุดท้าย เมื่อแม่ของดิวตั้งท้อง เธอคาดหวังว่าดิวจะเป็นเด็กผู้หญิง ตอนวัยเด็ก แม่จะตีดิวโดยไม่มีเหตุผล เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอเมา เธอจะทุบตีดิวอย่างรุนแรง ด้วยขวดเบียร์เปล่า ดิวไม่อยากมีชีวิตอยู่ด้วยความกลัวทุกๆวัน ดังนั้นเมื่อเป็นวัยรุ่น เธอจึงตัดสินใจหนีออกจากบ้านเมื่ออายุ สิบหก ปี เธอตัดสินใจผ่าตัดแปลงเพศ เป็นเวลา สิบเจ็ด ปีที่ดิวไม่เคยพบครอบครัวของเธอ นอกจากแม่ที่มาหา สองสาม ครั้งเพื่อขอเงิน เราร่วมเดินทางกับดิวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดิวเชื่อว่าศาสนาทำให้จิตใจสงบได้เท่านั้น แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง เธอต้องปกป้องตัวเองจากความเจ็บปวด เธอโหยหาความรักและเคยมีแฟน แต่พวกเขาหลอกเอาเงินจากเธอ ในช่วงเวลาที่จนตรอก เธอตั้งใจเสพยาเพื่อจะได้ถูกจับเข้าคุก เธอคิดว่าอย่างน้อยที่นั่นเธอมีอาหารและที่พัก เนื่องจากว่าเราเป็นคนที่ช่วยจัดหาห้องพักให้เธอเสมอ เราจึงกลายเป็นผู้ที่เจ้าของบ้าน ติดต่อเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอหายตัวไป มันเป็นเรื่องปกติที่เราจะพบเธอที่สถานีตำรวจหรือในคุก ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เราได้พาเธอไปสมัครขอเช่าแฟลตราคาต่ำ เพื่อเป็นที่อยู่อาศัย และเพื่อที่เธอจะมีโอกาสออกจากเกลัง แต่ตลอดมาการขอแฟลตไม่ประสบผลสำเร็จ เนื่องจากเธอยังมีครอบครัวที่ยังมีชีวิตอยู่ องค์กรที่ดูแลที่อยู่อาศัยคิดว่าเธอสามารถไปอยู่กับครอบครัวแทนที่จะอยู่ในแฟลตเช่าราคาถูก แฟลตเหล่านี้ถูกสงวนไว้สำหรับผู้ที่ไม่มีแหล่งความช่วยเหลืออื่นๆ อย่างไรก็ตาม เธอปฏิเสธที่จะขอคืนดีกับพ่อแม่ของเธอ ดิวยังปฏิเสธข้อเสนอของเราในการเข้าหลักสูตรสร้างสาวก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับบ้านใบมะกอกที่ศูนย์ชางงี ซึ่งเราไม่เพียงให้อาหารและที่พักฟรี แต่ยังให้เงินช่วยเหลือรายเดือนอีกด้วย ฉันไว้ใจแต่ตัวเองเท่านั้น ถ้าเกิดคุณทิ้งฉันไปล่ะ ดิวเปิดเผยความในใจ หลังจากที่เธอได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำ เธอยังคงกลับไปที่เกลัง เพราะงานที่มีรายได้น้อย ไม่เพียงพอที่จะจ่ายค่าใช้จ่ายในการดูแลร่างกายที่แปลงเพศของเธอ ความปิติยินดีแห่งการคืนดี ในที่สุดดิวก็กลับบ้านไปเยี่ยมแม่ที่กำลังจะตาย และฉันก็ไปเยี่ยมครอบครัวของเธอในวันถัดไป ฉันบอกพ่อของเธอว่า ดิวคิดถึงพวกเขาตลอดหลายปีที่ผ่านมา และโดยไม่คาดคิด พ่อน้ำตาคลอพร้อมกับบอกว่า เขาคิดถึงดิวทุกวันตั้งแต่ดิวหนีออกจากบ้าน ความปรารถนาเดียวของฉันคือ การที่เธอได้อยู่ในสังคมที่ดี ฉันอายุมากแล้วและยังต้องทำงานอยู่ แต่ฉันยังสามารถอยู่รอดได้ด้วยการทำงานหนัก ดิวแทบจะไม่เชื่อเมื่อฉันเล่าให้เธอฟังเกี่ยวกับบทสนทนากับพ่อของเธอ เธอถามฉันหลายครั้งว่า ฉันสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อให้กำลังใจเธอหรือเปล่า เธอบอกกับฉันว่าวันที่เธอกลับบ้าน เธอทะเลาะกับพ่ออย่างรุนแรง พ่อของเธอตกใจที่ดิวกลายเป็นสาวประเภทสอง และถามว่าทำไมเธอถึงกลับมาเพื่อสร้างความอับอายให้กับครอบครัว เมื่อเราไปเยี่ยมแม่ของดิวในงานศพ ดิวบอกกับเราอย่างมีความสุขว่า พ่อของเธอไม่ได้รู้สึกละอายใจเกี่ยวกับเธอเมื่อญาติญาติถามเกี่ยวกับการแปลงเพศของเธอ หลังจากงานศพ ดิวบอกว่าพ่อขอให้เธอย้ายกลับบ้านหลังจากช่วงไว้ทุกข์ ตั้งแต่นั้นมา ดิวก็มาที่เกลังในวันธรรมดาเท่านั้น เพราะเธอเก็บวันหยุดสุดสัปดาห์เพื่ออยู่กับครอบครัว เธอบอกเราอย่างร่าเริงว่าเธอจะใช้ชีวิตที่ดี ติดคุกอีกครั้ง แต่จุดอ่อนของดิวในการใช้เงินซื้อความรักผุดขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยรายได้ของเธอจากเกลัง เธอพยายามทำให้ครอบครัวของเธอพอใจด้วยการให้ปัจจัยภายนอกมากมาย เมื่อพี่ชายคนหนึ่งของเธอแนะนำให้ดิวซื้อคอนโดมิเนียมเพื่อสร้างความมั่นคงในอนาคต ดิวจะให้เงินกับเขา สองสามร้อยดอลลาร์ ทุกสองหรือสามวันที่เธอสามารถหารายได้จำนวนนั้นได้ เธอเล่าให้เราฟังว่าหัวใจของเธอร่ำไห้เมื่อใดก็ตามที่เธอคิดถึงความเป็นไปได้ที่จะไม่สามารถหาเงินได้เพียงพอเพื่อจ่ายค่าคอนโดมิเนียม แต่เธอมักจะหลีกเลี่ยงคำถามและคำตักเตือนของเราว่าควรมีขอบเขตในการจัดการกับเงิน ฉันควรเชื่อใจครอบครัวของฉัน เธอจะพูดเช่นนี้แล้วก็เปลี่ยนบทสนทนาอย่างรวดเร็ว ฉันจินตนาการได้เพียงความหายนะที่จะเกิดกับเธอหากครอบครัวของเธอทรยศต่อเธอ ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ฉันตื่นนอนตอนตีสี่และสงสัยว่าพระเจ้าต้องการตรัสอะไรกับฉันในช่วงเวลาเช้าตรู่นี้ ดิวเข้ามาในความคิดของฉัน ฉันจึงส่งข้อความหาเธอด้วยความประหลาดใจ ดิวกำลังนั่งอยู่ที่ลานอันว่างเปล่าของแฟลต และเธอไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเธออยู่ที่ไหน เมื่อฉันมองหาเธอจนเจอ ฉันเห็นดิวตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของยาเสพติดอย่างหนัก ดิวเหนื่อยล้ากับชีวิตในเกลัง แต่ดูเหมือนว่าไม่มีจุดสิ้นสุด เมื่อเธอต้องแบกภาระทางการเงินที่หนักอึ้งเพื่อซื้อคอนโดมิเนียมนั้น วันนั้นฉันโดนลูกค้าชกไปเจ็ดครั้ง เธอปรับทุกข์พร้อมกับน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม ฉันแก่ตัวลงทุกวัน และไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนที่ฉันจะทนชีวิตแบบนี้ได้ แต่ฉันยังคงต้องกัดฟันทนเพื่อครอบครัวของฉัน ฉันพยายามบอกเธอว่าครอบครัวของเธอเป็นผู้ใหญ่แล้ว และพวกเขาต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวเอง แต่ดิวก็ยังปฏิเสธที่จะรับฟัง เธอชื่นชมในความรักและความช่วยเหลือของเราตลอดหลายปีที่ผ่านมา แต่ในมุมมองของเธอ เราเป็นเพียงคนนอก และเธอไม่สามารถฝากความหวังไว้กับเรา เธอนิ่งเงียบเมื่อฉันถามเธอว่า แล้วครอบครัวของเธอจะเป็นความหวังของเธอได้ไหม ในไม่ช้าก็ได้ข่าวว่าดิวถูกส่งตัวเข้าคุกในความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดเหมือนอย่างเคย เธอเลือกที่จะเข้าคุกเพื่ออาหารและที่พักฟรี และเพื่อหนีปัญหาที่ใหญ่เกินกว่าที่เธอจะรับมือได้ หัวใจของเราหนักอึ้งเมื่อได้ยินว่าเธอถูกจับในวันแรกของเดือนมกราคม เธอมองหาความหวังและการหลุดพ้นจากปัญหาในช่วงปีใหม่ เราไปเยี่ยมเธอที่เรือนจำ และอุ่นใจที่ได้ยินว่าครอบครัวของเธอมาเยี่ยมเธอด้วย พวกเขารับรองว่าจะต้อนรับเธอกลับบ้านหลังสิ้นสุดการจำคุกห้าปี เชิงอรรถ ในขณะที่เขียนนี้ดิวยังคงจำคุกอยู่ เราหวังว่าผู้อ่านจะเริ่มเห็นความทุกข์ทรมานและสถานการณ์ที่เลวร้ายของคนข้ามเพศจากการค้าประเวณี ส่วนใหญ่แล้ว การค้าประเวณีไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาต้องการ และแน่นอนว่าไม่ใช่ทางออกจากปัญหาของพวกเขา